อ่ามาใครที่ชอบ draft แหวกแหวกบ้าบ้าบอๆแบบดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ โดยเฉพาะ Hoodwink แบบสไตล์ โอ จี เนี่ยก็เชียร์ทีม Radiant นะ ส่วนใครที่แบบอ่ามาจากแฟนคลับน่านน้ำ Facebook ของท่าน Mikasa หรือชอบ draft แบบเข้มๆก็เชียร์ทีมไดได้นะ เกมนี้ก็เป็น offlane Dragon Knight ด้วยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ฮะ มีการโยกเลนเกิดขึ้นครับ มีการโยกเลนแบบร้ายกาจเกิดขึ้นฮะ ดูจากการออกของแล้ว ยินทเวเวนตัวนี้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  จะก้าวตามเกมแรกล็อบบี้ของเรา บูชแวกจับเลออนมาเดินไปตีหนึ่งที first blood ไปแล้วครับ Hoodwink
First blood. Gotta be quick when I'm around.
มาถึงปุ๊บเจมจุมบ้าครับ first blood ไปเลย ต้องรอป้ามูลมายืนยันเออ คือตอนนี้เป็นแบบคนรุ่นใหม่ลาก่อยกันหมดแล้วอะคนรุ่นเก่าไม่อยู่ ทางนี้ครับวิลเลนเจอร์ครับจะโดนระเบิดตายครับ และ <laughs> แล้วก็นายวิ่งมาตันก่อน สเปกเตอร์ไปไล่ตีครับ แล้วก็ตีจนตายแล้วส่วนทิกกี้ก็ deny ตัวเองไป สวยอยู่ตรงนี้ สเปกเตอร์ได้ kill มีการ stun สเปกเตอร์ไม่ให้ last creep ด้วยครับ และ deny ทิ้งนะ โอ้โห offlane ในตำนาน ตำนานรักป้ามูลสินะ ใช่ใช่ นั่นแหละ ตำนานรักนั้นเป็นหนึ่งในตำนานของช่องลาก่อย ซึ่ง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหลือไว้อยู่ในแบบอะไรเป็น เป็นเรื่องเล่าแล้วอะคือตัว ตัวคนจริงนี่คือไปแล้ว เหลือไว้เพียงตำนานเล่าขานให้กับเหล่าคนดูรุ่นใหม่ ได้แบบสืบต่อไปอะไรเงี้ย ทางนี้โบโบซอครับ ไล่ตีลูน่าโหแล้วดูดิ แม็กนัทเล่นแบบไล่ตียับเลยครับ ลูน่ามึนโดนไล่ตีตายไปเลย double kill เฉยครับแม็กนัท โอ้โห เป็นสี่ต่อศูนย์แล้วครับ สกอร์ สเปกเตอร์นี่ก็โดนแบบ คือต้องแบบเก็บเล็กผสมน้อย แล้วก็ไนท์นี่ยืนค้ำแหลก Bracer สองอันโห ออกของมากะโถมแหลก แต่เลนกลางเนี่ยสิ เลนกลางมันพังไปแล้วสิ แมงมุมไม่โอ้โหเนี่ย โอ้โห ทีมได้ครับ ส่งวินเทอร์เพื่อน ส่งวินเทอร์มาเจอแมงมุมครับ วินเทอร์แตกเลยนะ ไม่มีเคลียร์ไม่ได้นะ Splinter Blast skill เดียวเคลียร์ไม่พอ เดี๋ยวมาดูกันว่าไลฟ์ไลฟ์หน้าวันพุธจะมีคนดังคนไหนโผล่มา Power Shot อุ้ยมันมี creep มาบังเทกกี้ก็เลยไม่ตาย
Radiant's courier has been
วินเทอร์เวิร์นแจกไปสองตัวแล้วตรงนี้เทกกี้รอดครับดอมเดอะบีต้องวิ่งหนีออกมาครับอ้าว Shackle Shot ไม่ติดอีก
Better not catch you littering.
ฮูดวิ่งไล่ยิงมันเลยตรงนี้ เดินหลบ Bushwhack ได้ครับดอมเดอะบีแต่ดอมเดอะบีเจอฮูดวิ่งไล่ตีด้วยสเกอรี่ไม่รอดครับเจ็ดต่อศูนย์ครับ เฮ้ยทีมเรเดียนแบบชนะเฉยเลยอะ
Dire's middle tower
ได้ไงครับเนี่ย
no more.
ตรงนี้แม็กนัทครับจะตายอยู่เหมือนกัน
Should look.
ลูเซนบีมตันมาสวย ตีสองทีโบโบซอครับเปิดเฟลิฟายครับเลือดเด้งเลยว่าไลออนได้ kill อยู่ดี เป็น
Dire's middle
kill แรกของทีมได้เลย
Radiant should look to their top tower.
ตรงนี้มิคาสะครับเวลหกแล้วมิคาสะเล่น Dragon Knight อัพ Dragon Blood สามแต้มเลยนะฮะ เป็นสายแช่เลนยาวๆ ulti ตีป้อมไปสักทีอะไรอย่างนี้ เนี่ยตีป้อมสักที แล้วก็ stun สเปกเตอร์แล้วก็ตีต่ออีกที สายเอาป้อมนะ แต่อะไรเนี่ยแมงมุมไปเล่นหน้าบ้านเฮ้ยแล้วไม่มีใครสนใจเลนกลางเลยครับไฮคุงครับ
Post?
ไฮคุงกำลังจะจะทำให้เกมที่ควรจะสนุกกลายเป็นเกมที่ไม่สนุกนะ ผมล้อเล่นนะไฮคุงทางนี้สเปกเตอร์ครับตัวลุม stun แบบยับยับ โอ้โหสเปกเตอร์ครับวิ่งหนีเข้าป่าครับกูส เฮ้ยวิ่งดีว่ะ วิ่งดีนะเนี่ยเฮ้ยแล้วก็ในไม่ตามเลยปล่อยเลย
Radiant's bottom tower is under attack.
โหตอนนี้ถ้าไฮคุงแบกเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าครีมี่ต้องปลื้มแน่นอน
Dire's top tower is under attack.
เนี่ยวินเทอร์ เวอร์นี่คือแบบไปไม่เป็นเลยไลออนเดินมาช่วยตันให้ครับ
Radiant should look to their bottom tower.
ไฮคุงยังคงจกๆอยู่ และทิกกี้โดดมาเติม damage พอดีเป๊ะกับ ulti แมงมุมได้ kill ไปอีก แปด kill ไป
Radiant's bottom tower is in
เอ้า สเปกเตอร์ ulti ลงมาเก็บ kill ลูน่าไปเฉย ไลออนโดนแมงมุมไล่ทิกกี้โดดมา deny ตัวเองกลางวง carry ตายครับ แล้วแมงมุมเดินมาฆ่าไลออน โดยที่ตรงนี้ไม่มี damage อะไรเลยครับวินเทอร์เวอร์ก็มี Splinter Blast แต่ว่าต้องหาเป้าหมายชิ่ง ซึ่งไม่โดนแมงมุมอีกครับ
Dire's top tower is under attack.
เอ่อมันดูแย่ขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับทีมได้ครับ มิคาสะต้องแบกแล้ว
For the record, I did have
แต่ดากอนไนท์ก็ดูเป็นฮีโร่ เป็นฮีโร่ที่แบกยากอยู่
Look to their top. Dire's top tower
อ้าว ไอ้ Shackle Shot สวยครับ Dragon Knight ตันต่อมาฮูดวิงโดนลุม damage easy kill เลยครับตรงนี้ stun สอง stun ไหม
Dire's top tower is no more.
อะไรเนี่ย สมัชชา Dota ทู ไทย สมาพันธ์ Dota นี่คืออะไร มันเคยมีนะรู้ป่ะ มันเคยจะมีนะ ไอสมาคม
Dire's middle
Dota เนี่ย แต่เขาแค่แบบเลิกเลิกทำอันนี้คุย Winter's Curse สวยว่ะ เฮ้ย Winter's Curse โคตรสวยอะแมงมุมโคตรเจ็บอะเจอลูกแมงมุมลุมตีอะแล้ว Shackle Shot ตันแบบงามๆอีก Dragon Knight เดินมาตันต่ออีกไฮคุงครับตายจนได้นะครับทีมไทยได้แมงมุมตัวสำคัญไปแล้วหนึ่ง kill ครับ มิคาสะนี่ไฟเหรอใช่ครับนี่นี่ คือ
Dire's top tower is under attack.
ท่านมิ คาสะไทยแลนด์นะฮะ มาเล่นอยู่ในล็อบบี้ของเรานะฮะ
Have fortified their structures against
ทีมได้ครับได้โมเมนตัมคืนมานิดหนึ่งครับแต่แมงมุมก็ยังรวยที่สุดในเกมนี้อยู่ดีนะ
I usually
และแมงมุมครับว้ามาจอยฝั่งล่าง Dragon Knight โดน Hoodwink Break ครับพิกกี้โดดมาครับ Dragon Knight ตายไปเลยครับ Hoodwink นี่มันร้ายกาจจริงมันปิด passive เวลสี่ Dragon Knight ไปเลยนะครับ ทางนี้ลูน่าครับ warp กลับเลยครับอืม แล้วแต่มีแมงนัทมาเติม damage โอ้ นึกว่าจะรอดครับแต่ลูน่า carry ทีมไดก็ตายไปอีกตัวนะตัวสำคัญด้วยนะตัว damage ตัวเดียวของทีมเลยนะ เพราะเป็น Winter Wyvern mid นี่แบบจนด้วยอ่ะคือเอาจริงตอนนี้เหมือนเป็น support อีกตัวแล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะสเปกเตอร์ก็จนเหมือนกันวะก็ยังเจ้าๆกันอยู่แล้วเนี่ย ทางนี้ Winter Wyvern ครับโดนออคิดตายไปเลยนะครับ แม็กนัทครับไดเข้ามาครับไลออนโดนไถมาให้ลูกแมงมุมตีไลออนหันกลับมาตันแต่โดน ulti ตายอยู่ดี โอ้โหคือการเงินมันใกล้ๆกันนะแต่ว่าแมงมุมนี่มันเล่นแบบมันเล่นง่ายสบายตัวมากๆในช่วงต้นเกมนะ เป็นฮีโร่ที่หยาบคายจริงๆ Mikasa นี่คือแบบดูการอ่านเกมของเขานะ
Dire's middle tower is under attack.
ฟาร์ม เลนล่างหมดแล้วก็ว้ามาการป้อม mid แล้วมีแม็กนัทคอยเสริมแมงมุมด้วยนะครับ แล้วก็ไหนครับโดนออคิดมาแล้ว เกาะบวกสิบสองแต่ว่าโดนแมงมุมลุมตีโคตรเจ็บขนาด Dragon Knight ยังตายครับเจอแล้วไลออนฉีดเทกกี้ตายเหมือนกัน อาร์ พี เข้ามาครับลูน่ามาลงอีคีบใส่ไลออนตันสวยแมงมุมตายเหมือนกันครับตัวนี้ Winter Wyvern ครับยิงรัวๆเลยมี Winter's Curse ด้วยทีม Radiant ครับตายเกลี้ยงเลยครับ Shackle Shot มาอย่างสวย Power Shot อัด ตายสี่ตัวครับผมข้อหาหิวมิคาสะครับ Dragon Knight ล่อแมงมุมเข้ามาลึกในป้อมแล้วจังหวะมันมาซ้อนพร้อมกันพอดีฮะ ไลออนเมื่อกี้ก็ถือว่าเล่นดีเลยนะ งามๆไปนะ Shackle Shot สองตัวเมื่อกี้โอ้โห ตรงนี้ไลออนครับจะ warp หนีฮะแต่โดน Bushwhack จับตายไปอีกทีมไดครับยังโดนเก็บต่อเนื่องมากครับ Dragon Knight จะรอดหรือเปล่าประเด็นแม็กนัท body block <laughs> โดน ulti Hoodwink Break Winter Wyvern จะวิ่งมาช่วยแต่กองทัพแมงมุมอยู่ตรงนี้ครับ Winter's Curse ใส่แมงมุมไปเลยครับ แต่ก็ไม่มีอะไรต่อนะ แล้วก็ไนท์โดนจับด้วย Bushwhack อีกหันกลับไปพ่นไฟด้วยมุมตายหมดแต่ว่าโดน damage เวทสองอันจาก Blast Off และ ulti แมงมุมครับแล้วก็ไนท์ตาย Winter Wyvern ครับแทบจะตายต่อทันทีเลยโดนลูกแมงมุมไล่ไล่ไล่ตีเรียบร้อย double kill ไปนะ
Should look to their top tower.
สเปกเตอร์ครับฟาร์มล่างอยู่นานครับเจอลูน่าลูซิมิมแล้วอีคิปอัดแต่อีคิปไปโดนคีป่าอย่างเยอะโดนสเปกเตอร์แค่อันเดียวมั้งเนี่ยเอาโดนอีกอันหนึ่งละ
Dire's top tower is under attack.
สเปกเตอร์ ครับจะวิ่งหนีครับ ตรงนี้ครับจะจุกมิคาสะได้หรือไม่โดน Shackle Shot stun เรียบร้อยครับทีมได้ครับมาฆ่า carry เขาแทนแล้วกันนะ
Dire should look to their top tower.
ได้สเปกเตอร์ไปก็คุ้มอยู่นะคุ้มอยู่เลยล่ะ เฮ้ย
Tower is under attack.
ชอบ ฉากนี้ชอบฉากนี้
Dire structures are fortified.
นี่คือการ call เกมของท่านมิคาสะหรือเปล่า ตรงนี้ทีมเรเดียนครับแมงมุมคุม พื้นที่ด้านบน
Dire should look to their top
แล้วก็ได้ป้อม tier สองไป แล้ว
Dire's top tower is no more.
แล้วก็ยืนยึด outpost กัน
Radiant should look to their middle tower.
นี่ครับนี่ฮะดูฮะดู ฮะ ดูการ call ทีมของท่านมิคาสะตรงนี้ครับแมงมุมเดินมาใบ้วินเทอร์เวนแต่ว่าฮีโร่มาเยอะมาก อ้าวแล้วชุลมุนวุ่นวายนิดหน่อยวินเทอร์เวนเกิดตายแล้ว อาร์ พี สองตัวตรงนี้ Shackle Shot ไม่เชื่อมครับสเปกเตอร์ลงมาด้วยครับวินเทอร์เวนครับโดนสเปกเตอร์ตีครับ Winter's Curse ได้ก่อนตายครับตรงนี้ถือเป็น Winter's Curse ที่ดีมากแต่ว่าก็ไม่ได้ดีพอไลออนโดนไล่โดนระเบิดตายไปอีก
Dire's courier has
ทีมเรเดียนได้สองตัวทั้งทั้งที่ทีมไดเป็นฝ่าย smoke มาเองนะฮะ โอ้โหความผิดพลาดย่อมเกิดขึ้นได้นะครับ ว่านี้ทีมเรเดียนก็เล่นดีเลยแหละมันเป็นมือเก่าทั้งสองทีม หายคุงแมงมุมครับ
Dire's middle tower is under attack.
ยังคง ร้ายกาจอยู่มีกองทัพลูกตีป้อม พ่นไฟก็ตายไม่หมดอีก และ แมงมุมครับโดนตันแล้วครับ
Dire's middle tower has fallen.
ทางนี้แมงนัทครับลากช่วยดากอนเทลทับกันแล้วตอนนี้ฟิงเกอร์มาด้วยแมงมุมครับโดนวินเนอร์เวนตี slow และ power shot ปิด damage ไปจนได้ครับแมงนัทที่มาช่วยแมงมุมต้อง warp ออกไปแต่ว่า stun เยอะเกินไปโดนสาม stun พร้อมกันและแมงมุมก็โยนไปอีก kill หนึ่งนะกับการที่แลกกับป้อม tier สองไป
Radiant's bottom tower is under attack.
ทีมได้ครับดันแยกกันต่อแล้วก็ไนท์ดันล่างมาครับแล้วเปิดมังกรไฟมังกรไฟแบบถอดแบบมาจาก Netflix นี่มันดาเวียน โดนฮูดวิงจับชาร์จ ulti มาอย่างกับอย่างกับครีมี่โอ้โหอย่างเข้ม อู้หู
Tower is under attack.
ลูน่าเข้ามาไล่ยิงเทกกี้เกือบแตก power shot มาเทกกี้ตายไปเลยนะโอ้โหโคตรแม่นธนูราวจับวาง
Radiant's bottom tower is under attack.
แบบเลโกลัส
Radiant structures are fortified.
ทันมิคาสะมาแล้วสเปกเตอร์กด ulti มาครับไลออนโดนสเปกเตอร์ลงไลออนโดนสเปกเตอร์ไล่สเปกเตอร์ไล่ตีไลออนตายไปแล้วนะสวยงามจริงแมงมุมมาเยอะมากครับลูน่าครับต้องวิ่งไปยิงไป power shot พยายามจะเคลียร์แล้วก็ไนท์กับ Shackle Shot เข้ามาพร้อมกัน อาร์ พี สามคนเรียบร้อยทั้งหมดโดน อาร์ พี หมดเลยแล้วก็ไนท์จะหนีแต่โดนดัตต้องยืน warp แล้วก็ไนท์ยืน warp กลับบ้านรอดไปได้ แต่วิลเลนเจอร์นี่ไม่น่ารอดว่ะตายหมดเลยจังหวะนี้ครับ กับ อาร์ พี สวยๆนะ เฮ้ย ทีมเรเดียนนี่ก็ไม่ยอมนะฮะไม่ยอมจริงๆนะฮะ แต่ Dragon Knight ครับต่อป้อมล่างยับยับเลย มีคน warp มาหรือเปล่า Dragon Knight ได้ป้อมไปแล้ว
Bottom tower has fallen.
ตรงนี้แมงมุมครับวิ่งมารับแขกครับ แมงมุมครับเอาลูกมารับแขกครับมาหมดเลยครับ ลูน่าลูเซนบีมไป Dragon Knight ยึด outpost ไม่ได้สักทีโดน Hoodwink charge break มาครับและ damage เวทเฮ้ยเล่นกันแบบจังหวะเป๊ะว่ะ จังหวะเป๊ะเวอร์สเปกเตอร์ลง ulti ไล่ลูน่าต่อลูน่ากด บี เค บี แต่โดน อาร์ พี แล้วสเปกเตอร์ลุมตีติด Desolate โคตรแรงลูน่าตายไปอีกทางไลออนครับก็ไม่น่ารอดครับแมงนัทไถแบบติดตัวละสเปกเตอร์ลงมาจังหวะ perfect ปามีดไล่ double kill ไป เชี่ยเมื่อกี้แบบเป๊ะอ่ะเมื่อกี้คือ damage ทุกอย่างแบบยังกับทีมทัวร์นาเมนต์เล่นอ่ะ โอ้โหทำนี่พอมีคาสายอยู่ฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าทำไมทีมเรเดียนมันเล่นกัน โบบาขนาดนั้นเออสเปกเตอร์เริ่มเป็น carry ที่สมศักดิ์ศรี และเอ้าอยู่ดีๆ Hoodwink ครับจ้าเอ๋โดน Shackle Shot ไปครับวินเทอร์เวนมิตีรัวๆไลออนฉีดมาเรียบร้อย Hoodwink โดนจับและแมงมุมครับอยู่ดีๆก็วิ่งเข้ามาเยอะมากเป็นกองทัพลูน่าเปิด บี เค บี นะครับสเปกเตอร์ครับ ulti มาแล้วด้วยครับสเปกเตอร์ตัวจริงอยู่ไหนตัวจริงอยู่นี่ครับอยู่ที่ Dragon Knight ครับแต่ mana หมดว่ะสเปกเตอร์เพลินไปหน่อยทีมได้ครับไหลเข้าไปแล้ว Dragon Knight มีคาสะโดนถลายออกมาแต่ Dragon Knight อึดอยู่ Shackle Shot สวยโดนแมงมุมทางนี้ไลออน blink ไลออน blink มามุมดีมาก stun สวยโคตรลูน่าเข้ามาช่วยตีต่อแมงมุมวิ่งหนีขึ้น high ground หันกลับมาอีเบดใส่ลูน่าลูน่าจะตายแล้วแต่วินเทอร์เวนโฟกัสแม็กนัทอยู่ไม่ช่วยแข็งเลย แม็กนัทตายสเปกเตอร์มาไล่ต่อแต่แมงมุมครับโดนไลออนแต่ไลออนตันวืดว่ารอบนี้ ได้ Shackle Shot โดนครับ Focus Fire ยิงแมงมุมแต่แมงมุมเลือดไม่ลดเลย โอ้โหแล้ว Dragon Knight อยู่ตัวคนเดียวไม่มีอะไรเหลือ warp กลับบ้านครับ
Dire's top tower is under attack.
โอ้โห
Dire structures are fortified.
Dragon Knight แบบแบกสุดใจแล้วครับส่วนวินไอ ไอวิลเลนเจอร์มันเป็น support อะ ยิงแมงมุมไม่เข้าครับไม่ลดเลยครับ เฮ้ย Shackle Shot สองตัวได้ไง โอ้แมงมุมโคตรเจ็บ แมงมุมมี Aegis ว่ะ เสีย Aegis ไปแล้วครับแมงมุม ไลออน blink มา hex ตรงนี้ ดีนะทีมไดยังไม่เสียบ้านครับ ถ้าถ้าเกิดทีมเรเดียนชนะล็อบบี้นี้เนี่ยไอ้เทกกี้เนี่ยจะเป็นฮีโร่ที่ไม่มีใครหมิ่นประมาทอีกต่อไป วินเทอร์เวนครับโดนสเปกเตอร์ลงตายคาบ้านเลยนะครับวูดวิงโดนตันแต่มีอีเบด save ไลออนโดนสเปกเตอร์ล้วงตายอีกแม็กนัท อาร์ พี สองตัวอีกอีคลิปอัดลงมาจากลูน่าแต่ว่าไม่มีช่วยอะไรไม่ได้เลยสเปกเตอร์เลือดเต็มอยู่เลยวินเทอร์เคิร์สอยู่ตรงนี้ครับแม็กนัทโดนลุมตียับยับแล้วก็ไน บี เค บี อยู่ครับแม็กนัทตายไปแล้วครับทางนี้สเปกเตอร์ครับโดนลุมอยู่ฟิงเกอร์เดมาเช็คเกอร์ช็อตสองตัวครับแล้วก็นายยืนยิงไม่หยุดเทกกี้โดดเข้ากลางวงบาสออฟไปหมดทางนี้ฮูดวิงเกือบตายลูน่ายืนยิงแต่แมงมุมยังอยู่โฟกัสไฟมาไม่น่ากลัวเลยแต่วันนี้สเปกเตอร์ตีลูน่าแตกไปแล้วสเปกเตอร์เลือดน้อยๆยังยังยืนอยู่กลางวงเหลือแค่ support วินเทอร์เวิร์นก็ตายครับทีม wipe หมดเลยครับ วินเทอร์เวิร์น mid lane ครับไม่ไหวจริงๆครับโอ้โห impact น้อยเกินไปครับคาถาฟ้ามาช้าเกินไปครับ ทีมเรเดียนจะ end เกมนี้นะครับเพิ่งสามสิบนาทีเองแล้วเนี่ย แม็กนัทครับไปลากลูน่าออกมาฆ่านะครับจังหวะนี้ลูน่าครับโดนแมงมุมสายเวทยิงอีเบดใส่อีไฮคุงเกมนี้โคตรแบกครับโคตรแบกครับแม็กนัทไถแล้วก็นายมาอีกโอ้โหนี่เราเอาท่านมิกาสะมาเราเอาเขามารับแขกเชื่อมสัมพันธไมตรีไม่ใช่เอาเขามายำในล็อบบี้แบบนี้ไอ้พวกทีมเรเดียน โอ้โหเล่นไม่ให้เกียรติแขกเลย เดี๋ยวนะ จะจะว่าไปเกมที่เมื่อวานเราไปเล่นปาร์ตี้กับไลฟูรี่ก็โดนยำอย่างนี้แหละ ตรงนี้ครับไลออนครับ โดนแม่นะไถมาตายโอ้โหตอนนี้แบบเข้าสู่ช่วงยำแล้วโอ้โห อาร์ พี คนเดียวเลยครับวินเลนเจอร์ เทกกี้โดดมาคือเทกกี้คือโดดมาจังหวะดีตลอดอะวินเทอร์เคิร์สมาสวยอยู่เทกกี้แตกตามไปสเปกเตอร์ ulti มาลงไล่ไดบอไดบอสเปกเตอร์ไดบอแล้วก็ไนเพิ่งเกิดก็โดนลากมาเลย แล้วก็ไนบอกกูยังไม่ได้เล่นเลยกูเพิ่งเกิดมิคาสะครับ บี เค บี วิ่งเข้าบ้านแต่มันหนืดมากครับหนืดมากโอ้โหวิ่งไม่ออกแล้วก็ไนหนืด เดเวียนครับระเบิดครับ คือดรอปเดอะบีทก็เล่นกลางได้ทำไมส่งวินเทอร์เวิร์นไปก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน และเอ้าสเปกเตอร์วิ่งไปตามแต่เกมนี้จบแล้วนะทีมเรียนชนะไปนะเทกกี้ครับชนะตีกันไปเกมที่สองนะ ขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะเราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะแล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ